เปิดประตูสู่ความลี้ลับที่พิสูจน์ได้ด้วยใจ ยินดีต้อนรับสู่ เปิดแฟ้มลับโลกวิญญาณ ไขปริศนาธรรมกายกับหลวงปู่สด พื้นที่รวบรวมเรื่องเล่ากฎแห่งกรรม ปาฏิหาริย์และวิธีฝึกสมาธิภาวนา ตามแนววิชาธรรมกายของพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร เราจะพาคุณเจาะลึก case study ชีวิตจริง การท่องนรกสวรรค์ และเคล็ดลับการหยุดใจเพื่อแก้ปัญหาชีวิต พลิกวิกฤตด้วยบุญกุศล นำเสนอด้วยข้อมูลที่อ้างอิงได้ เข้าใจง่าย ไม่งมงาย สู่ปัญญาที่แท้จริง กดติดตามเพื่อร่วมค้นหาคำตอบของชีวิตไปพร้อมกัน
ตอนที่ 1 เงาปริศนาแห่งลำน้ำสุพรรณ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่การเดินทางข้ามกาลเวลา เพื่อเปิดบันทึกหน้าสำคัญที่ถูกซ่อนเร้นอยู่ในประวัติศาสตร์จิตวิญญาณของไทย เรื่องราวของมหาบุรุษผู้ค้นพบกุญแจดอกสำคัญที่หายสาบสูญไปนับพันปี พระมงคลเทพมุนี หรือที่เราเรียกขานด้วยความเคารพว่า หลวงปู่สด จันทสโร แห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญ เสียงลมหายใจของท่านในขณะนี้ คือสิ่งเดียวกับที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตของชายหนุ่มคนหนึ่งเมื่อ100 กว่าปีก่อน ย้อนกลับไปในยุคสมัยที่แม่น้ำลำคลอง คือถนนสายหลัก ในราตรีที่มืดมิดบนลำน้ำสุพรรณ เรือค้าข้าวลำหนึ่ง จอดสงบนิ่งอยู่ท่ามกลางความเงียบที่น่าหวาดหวั่น พ่อค้าหนุ่มนามว่าสด นั่งอยู่เพียงลำพังที่หัวเรือ สายตาจับจ้องไปในความมืดที่มองไม่เห็นฝั่ง ในยุคนั้น การค้าขายทางเรือคือการเอาชีวิตไปแขวนไว้บนเส้นด้าย ไม่ใช่แค่กระแสน้ำที่เชี่ยวกราก แต่คือโจรผู้ร้ายที่ชุกชุม ปืนผาหน้าไม้พร้อมจะคำรามปลิดชีพพ่อค้าได้ทุกเมื่อ ความกลัวตายแล่นพล่านเกาะกุมจิตใจของชายหนุ่ม แต่ในวินาทีที่ความกลัวถึงขีดสุด ปัญญากลับสว่างวาบขึ้นมา ท่านถามตัวเองท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดเรไรว่า ชีวิตนี้มีแค่นี้หรือ เราตรากตรำทำงานหนัก สะสมเงินทอง แบกภาระบนบ่า แต่สุดท้ายหากพลาดพลั้งโดนปล้นฆ่าหรือป่วยตาย ร่างกายนี้ก็เน่าเปื่อยเป็นอาหารหลอน เงินทองที่หามาก็สูญเปล่า แล้วเราจะเหนื่อยไปเพื่ออะไร คำถามนั้นดังก้องยิ่งกว่าเสียงฟ้าผ่า มันคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ที่สั่นสะเทือนจิตวิญญาณ พ่อค้าหนุ่มตัดสินใจจุดธูปขึ้นดอกหนึ่ง อธิษฐานจิตยอมตายถวายชีวิต หากรอดไปได้จะขอบวชไม่สึกตลอดชีวิต ตอนที่ 2 รอยแยกของตำรากับความจริงที่หายไป เมื่อคำสัตย์ปฏิญาณถูกจารึกลงในจิตวิญญาณ ชะตาชีวิตของพ่อค้าข้าวก็เปลี่ยนไปตลอดกาล หลังจากสะสางภาระทางโลก ท่านได้เข้าร่มกาสาวพัสตร์ณวัดสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เปลี่ยนสถานะจากผู้แสวงหากำไรทางโลก มาเป็นพระภิกษุผู้แสวงหาความจริงสูงสุด แต่หนทางแห่งธรรมไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ พระสดเริ่มต้นชีวิตสมณะด้วยความมุ่งมั่นที่แรงกล้า ท่านไม่ได้บวชเพื่อเป็นพระเฝ้าวัด แต่บวชเพื่อรู้ ท่านทุ่มเทเรียนภาษาบาลี ท่องจำคัมภีร์มูลกัจจายันจนแตกฉาน เดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร พำนักที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เพื่อค้นคว้าพระไตรปิฎก ทุกตัวอักษรทุกบรรทัดถูกผ่านสายตาและสมองของท่าน ทว่ายิ่งเรียนมาก ความสงสัยกลับทวีคูณ ตัวหนังสือในใบลานบอกทฤษฎี บอกข้อปฏิบัติ แต่ไม่มีใครชี้ชัดลงไปได้ว่า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้น หน้าตาเป็นอย่างไร สัมผัสได้อย่างไร คำว่ามัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางที่ท่องกันจนขึ้นใจ แท้จริงแล้วกลางอยู่ที่ไหน ท่านตระเวนไปศึกษาวิปัสสนากับพระอาจารย์ชื่อดังทั่วราชอาณาจักร ฝึกฝนจนเชี่ยวชาญทุกสำนัก แต่อาจารย์เหล่านั้นต่างก็ยอมรับว่า หมดพุงแล้ว มีความรู้เท่านี้ ท่านมายืนอยู่หน้ากำแพงชี้สูงชันที่มองไม่เห็นทางไปต่อ แล้วรู้ซึ่งแล้วว่า การอ่านเพียงอย่างเดียว ไม่อาจพาไปถึงดวงดาวแห่งธรรมได้ ตอนที่ 3 คืนแห่งเดิมพันณโบสถ์ร้าง ความกระหายในธรรมผลักดันให้ท่านตัดสินใจครั้งสำคัญ ในพรรษาที่ 11 ท่านปลีกวิเวกไปจำพรรษาณวัดโบสถ์บน บางคูเวียงจังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่ที่เงียบสงบ ห่างไกลจากความวุ่นวายของพระนคร เหมาะแก่การสงครามครั้งสุดท้ายกับกิเลส ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 แสงจันทร์วันเพ็ญสาดส่องลงมากระทบผิวน้ำหน้าวัดเป็นประกายระยิบระยับ แต่ภายในอุโบสถเก่านั้น บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว พระสดเดินเข้าไปกราบพระประธานด้วยหัวใจที่หนักแน่นดุจหินผา ท่านรำพึงกับตนเองว่า บวชมานานถึง 11 ปีแล้ว หากยังไม่เห็นธรรมที่พระองค์ทรงเห็นก็เสียชาติเกิด คืนนี้จะต้องเป็นคืนตัดสินชะตา ท่านนั่งขัดสมาธิเบื้องหน้าพระพุทธรูป ตั้งจิตอธิษฐานด้วยสัจจวาจาที่สะเทือนเลื่อนลั่น ขอพระองค์ทรงโปรดประทานธรรมที่ทรงตรัสรู้แล้วแก่ข้าพระพุทธเจ้า หากการบรรลุธรรมของข้าพระพุทธเจ้าจะเป็นโทษแก่ศาสนา ก็ขออย่าได้ทรงประทานเลย แต่ถ้าจะเป็นคุณแล้วก็ขอได้ทรงประทานเถิด ข้าพระพุทธเจ้าจะขอเป็นทนายแก้ต่างให้แก่พระศาสนาไป จนตลอดชีวิต และประโยคสุดท้ายที่เป็นดาบตัดคอตัวเองคือ ถ้าไม่ได้บรรลุธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านเห็น จะไม่ยอมลุกจากที่นี่จนหมดลมหายใจ ตอนที่ 4 สงครามมดและกำแพงความเจ็บปวด ทันทีที่คำสัตย์หลุดจากปาก บททดสอบแรกก็โจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัว ไม่ใช่ปีศาจร้ายจากนรก แต่คือกองทัพมดคันไฟที่ไต่ขึ้นมาจากร่องกระดาน เข้ามารุมกัดกินร่างกายของท่าน ความเจ็บปวดแสบเร่าร้อนแล่นพลานไปทั่วสารพางกาย ราวกับถูกไฟเผาทั้งเป็น จิตใจเริ่มแกว่งไกวความคิดหนึ่งกระซิบว่า ลุกขึ้นก่อนเถิด ไปหาน้ำมันก๊าซมาทากันมด แล้วค่อยมานั่งต่อ ไม่ผิดสัจจะหรอก แต่จิตวิญญาณนักสู้คำรามก้อง ชีวิตยังสละได้ แค่มดกัดเท่านี้จะยอมแพ้หรือ ท่านกัดฟันตัดสินใจไม่ขยับแม้แต่ปลายนิ้วมือ ปล่อยให้มดกัดกินตามใจชอบกำหนดใจให้นิ่งเฉย วางอุเบกขาต่อความเจ็บปวด แล้วปาฏิหาริย์แห่งใจก็เกิดขึ้น เมื่อใจยอมรับความตายและปล่อยวาง ความเจ็บปวดเหล่านั้นกลับเลือนหายไป ราวกับจิตได้แยกตัวออกจากกายเหนือ ฝูงมดเหล่านั้นหายไปจากความรับรู้ เหลือเพียงความเงียบสงัดและความว่างเปล่า ชัยชนะยกแรกก็เป็นของท่านแล้ว
ตอนที่ 5 ปริศนาแห่งคำว่าหยุด เมื่อข้ามพ้นกำแพงทางกาย ท่านเริ่มหันกลับมาจัดการกับจิตใจที่ว้าวุ่น ท่านรวบรวมสติกลับมาที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่ตั้งของจิตที่ท่านเพียรฝึกฝน คำภาวนา สัมมาอะระหัง ถูกนำมาใช้ประคองใจ ไม่ให้ซัดส่ายไปกับความคิดฟุ้งซ่าน เวลาเคลื่อนผ่านไปอย่างเชื่องช้า จากหัวค่ำสู่ดึกสงัด จิตที่เคยวิ่งพล่านเหมือนลิงป่า เริ่มสงบลง นิ่งลง นิ่งลง จนกระทั่งเกิดภาวะที่เรียกว่า หยุดอย่างสมบูรณ์ จิตของท่านรวมลงเป็นจุดเดียวณศูนย์กลางกาย ทันใดนั้น ความสว่างไสวเจิดจ้ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์เที่ยงวันก็ระเบิดออก แต่เป็นแสงที่เย็นตาเย็นใจประดุจแสงจันทร์ ท่านมองเห็นดวงกลมใสบริสุทธิ์ผุดขึ้นมา พร้อมกับเสียงแว่วกังวานขึ้นมาจากกลางดวงแก้วนั้นว่า มัชฌิมาปฏิปทา นี่คือทางสายกลางที่ท่านตามหามาทั้งชีวิต ไม่ใช่ซ้าย ไม่ใช่ขวา ไม่ใช่การทรมานตน หรือพัวพันกามสุข แต่มันคือการหยุดอยู่ตรงกลาง และเสียงญาณทัศนะก็ย้ำเตือนว่า หยุด หยุด นั่นแหละคือตัวสำเร็จ ตอนที่ 6 การค้นพบกายภายใน คำว่าหยุดเปรียบเสมือนรหัสผ่านที่ไขประตูมิติ ท่านจึงเอาใจหยุดซ้ำลงไปที่กลางจุดสว่างนั้น ทันทีที่หยุด ดวงเดิมก็ขยายกว้างออก ดวงธรรมดาดวงใหม่ผุดซ้อนขึ้นมาแทนที่ สลับซับซ้อนกันไปเรื่อยๆ ลึกเข้าไป ลึกเข้าไป สู่มิติภายในที่ละเอียดอ่อนเกินกว่าจินตนาการ
ท่านได้ค้นพบว่า ภายในร่างกายมนุษย์ที่ดูธรรมดานี้ ซ่อนกายภายในไว้อีกหลายระดับชั้น ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ กายพรหม กายอรูปพรหม จนกระทั่งเข้าถึงกายหนึ่งที่มีลักษณะงดงามดั่งมหาบุรุษ เกศดอกบัวตูม ใสสะอาดบริสุทธิ์ประดุจเพชร สุขสว่างมหาศาล วินาทีนั้นท่านอุทานในใจว่า อ๋อ ธรรมกายเป็นอย่างนี้นี่เอง ท่านได้ค้นพบแล้วว่า พระรัตนตรัยไม่ได้อยู่ไกลตัว แต่ซ่อนอยู่ในศูนย์กลางกายของมนุษย์ทุกคน นี่คือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ ที่เชื่อมโยงเรากลับไปสู่ความรู้แจ้งที่พระพุทธองค์ทรงทิ้งไว้ให้ ความปีติสุขอันมหาศาลแผ่ซ่านไปทั่วจิตวิญญาณ แต่พระสดผู้เปี่ยมด้วยปัญญาไม่ได้หลงไหลไปกับภาพนิมิต ท่านใช้เวลาหลังจากนั้นทบทวนสิ่งที่เห็น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เข้าออกในเส้นทางสายกลางนั้นเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง จนมั่นใจว่านี่ไม่ใช่ภาพหลอน แต่เป็นของจริง รุ่งเช้า ท่านเริ่มสอนวิธีการหยุดใจนี้ให้กับพระภิกษุรูปอื่นในวัดบางคูเวียง จนมีพระรูปหนึ่งสามารถปฏิบัติ และเห็นธรรมกายได้เช่นเดียวกัน ยืนยันตรงกันทุกประการ สิ่งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า วิชาธรรมกายไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัว แต่เป็นสากล เป็นกฎธรรมชาติ ใครปฏิบัติตามวิธีการที่ถูกต้องย่อมเข้าถึงได้ ข่าวการค้นพบวิชาธรรมกาย เริ่มแพร่ประสับออกไปอย่างเงียบๆ เปรียบเสมือนคลื่นใต้น้ำที่กำลังก่อตัว ก่อนจะกลายเป็นพายุใหญ่แห่งศรัทธา เมื่อท่านได้รับคำสั่งให้ไปดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสณวัดแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็น ดงพญาเสือ
ตอนที่ 8 บุกรังเสือ วัดปากน้ำภาษีเจริญ วัดปากน้ำภาษีเจริญในสมัยนั้น ไม่ใช่วัดที่งดงามร่มรื่นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน แต่มันคือวัดกึ่นร้างที่ทรุดโทรมเต็มไปด้วยป่ารกชัฏ และที่น่ากลัวกว่าสภาพวัดคือสภาพสังคมโดยรอบ ย่านภาษีเจริญขึ้นชื่อเรื่องนักเลงหัวไม้ อันธพาลและโจรผู้ร้าย พระเณรในวัดเดิมก็หย่อนยานในพระวินัย วันแรกที่หลวงพ่อวัดปากน้ำเหยียบย่างเข้าไป ท่านสัมผัสได้ถึงแรงต้านทานอันมหาศาล สายตาที่ไม่เป็นมิตรจากเจ้าถิ่นและพระลูกวัดเดิม จ้องมองท่านราวกับเป็นผู้บุกรุก มีทั้งคำขู่ การลองของและการกลั่นแกล้งสารพัดวิธี เพื่อกดดันให้พระหนุ่มรูปนี้ทนไม่ไหวและหนีไป แต่ผู้ที่เคยเอาชีวิตเข้าแลกกับธรรมะมาแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหว ท่านประกาศนโยบายปฏิวัติวัดทันที ที่นี่ต้องมีการศึกษา พระเณรต้องเรียนหนังสือ ต้องปฏิบัติธรรม ใครอยู่ไม่ได้ก็ออกไป คำประกาศสิทธิ์ของท่านสั่นสะเทือนไปทั่วคุ้งน้ำเป็นสัญญาณว่ายุคสมัยแห่งความมืดมนกำลังจะจบลง ตอนที่ 9 คมกระสุนและบารมีธรรม การเปลี่ยนแปลงย่อมนำมาซึ่งความขัดแย้ง เมื่อผลประโยชน์ของกลุ่มอิทธิพลเก่าถูกกระทบ ความรุนแรงจึงปะทุขึ้น ในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่หลวงพ่อนั่งเจริญภาวนา มีมือมืดลอบยิงท่าน เสียงปืนดังกึกก้องกัมปนาทหมายจะปลิดชีพเจ้าอาวาสผู้แข็งข้อ แต่ปรากฏว่ากระสุนนั้นไม่ระคายผิวหนังของท่านเลยแม้แต่น้อย หรือในบางตำนานเล่าว่า ปืนนั้นยิงไม่ออกด้านสนิท ทั้งที่คนร้ายเล็งมาที่ท่านอย่างจัง เหตุการณ์นี้แทนที่จะสร้างความโกรธแค้น กลับทำให้หลวงพ่อสงสารคนที่หลงผิด ท่านแผ่เมตตาให้พวกเขาเหล่านั้น ด้วยบารมีธรรมและความเมตตาที่ไม่มีประมาณ หัวใจที่แข็งกระด้างของนักเลงเริ่มอ่อนลง จากศัตรูที่จ้องทำลาย กลายมาเป็นศิษย์ผู้จงรักภักดี ชาวบ้านเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง วัดที่เคยเป็นซ่องโจรกลับกลายเป็นระเบียบเรียบร้อย เสียงสวดมนต์ดังกระหึ่มแทนเสียงวงเล่า ตอนที่ 10 ปฏิวัติการศึกษา สร้างคน สร้างวัด เมื่อศัตรูพ่ายแท้ต่อความดี ภารกิจต่อมาคือการสร้างรากฐานที่มั่นคง หลวงพ่อวัดปากน้ำทุ่มเทสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม ท่านเชื่อมั่นว่าการศึกษาคืออาวุธเดียวที่จะปราบความโง่เขลาได้ ท่านจัดระบบการเรียนการสอนใหม่ ส่งเสริมให้พระเณรเรียนทั้งทางโลกและทางธรรม วัดปากน้ำกลายเป็นศูนย์กลางการศึกษาที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในยุคนั้น พระเณรหลั่งไหลเข้ามาบวชเรียนนับร้อยนับพันรูป หลวงพ่อดูแลทุกคนประดุจลูกในไส้ ท่านเลี้ยงดูทั้งอาหารกายและอาหารใจไม่ให้ขาดตกบกพร่อง วลีอมตะที่ท่านมักกล่าวคือ เลี้ยงคนเป็นพันไม่ต้องกลัวอด ถ้าเราทำดี เทวดาจะมาเลี้ยงเอง และมันก็เป็นจริงดั่งวาจา ข้าวปลาอาหารหลั่งไหลมาสู่วัดปากน้ำไม่ขาดสาย ตอนที่ 11 โรงงานทำวิชา ปฏิบัติการเหนือโลก แต่ภารกิจที่สำคัญที่สุดและเป็นความลับที่สุดคือ การก่อตั้งโรงงานทำวิชา นี่ไม่ใช่โรงงานผลิตสินค้า แต่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมชั้นสูง ท่านคัดเลือกพระภิกษุ สามเณรและแม่ชี ที่มีจิตหยุดนิ่งสมบูรณ์ เข้ามาปฏิบัติภารกิจทางจิตตลอด 24 ชั่วโมง โดยแบ่งเป็นกะหมุนเวียนกันไปไม่ให้ขาดตอนแม้แต่วินาทีเดียว ภายในห้องเล็กๆ ที่ปิดมิดชิดนั้น คือสมรภูมิทางจิตที่ดุเดือด เป้าหมายคือการใช้วิชาธรรมกาย ค้นคว้าไปให้สุดขอบแห่งความรู้ เพื่อปราบมารหรือต้นตอแห่งกิเลสและความทุกข์ของมนุษย์ ทีมงานทำวิชาทำหน้าที่เหมือนหน่วยสืบราชการลับทางจิตวิญญาณ ตรวจสอบเหตุการณ์ แก้ไขวิกฤต และช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในมิติที่ตามองไม่เห็น
ตอนที่ 12 มหาสงครามและเกราะแก้วคุ้มกันภัย บทพิสูจน์อานุภาพวิชาธรรมกายมาถึงขีดสุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อกองทัพญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก และฝ่ายสัมพันธมิตรระดมทิ้งระเบิดถล่มกรุงเทพ เสียงไซเรนเตือนภัยกลายเป็นนาฬิกาปลุกของคนเมืองหลวง ความตายลอยอยู่เหนือท้องฟ้า หลวงปู่สดสั่งการให้ทีมงานโรงงานทำวิชา เร่งความเพียรเป็นทวีคูณ ไม่ใช่เพื่อหนีตาย แต่เพื่อปัดเป่าภัยพิบัติ มีเรื่องเล่าขานกันหนาหูว่า แม่ชีผู้ทรงอภิญญาในโรงงานทำวิชา ได้รับคำสั่งให้เข้าสมาธิ ตรวจดูวิถีระเบิด และใช้อานุภาพจิต ปัดให้ระเบิดเปลี่ยนทิศทาง ไปตกในที่ว่าง ป่าช้า หรือแม่น้ำเพื่อไม่ให้ทำอันตรายผู้คน วัดปากน้ำกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยเพียงแห่งเดียวที่ระเบิดทำอะไรไม่ได้ ชาวบ้านต่างพากันอพยพมาพึ่งใบบุญหลวงพ่อ เชื่อกันว่ามีเกราะแก้วธรรมกายคุ้มครองอยู่ ตอนที่ 13 นิมิตลูกกรดกับคำทำนายโลก สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าการปัดระเบิดธรรมดา คือการหยั่งรู้อนาคต ในช่วงปลายสงคราม หลวงปู่สดได้เทศนาเตือนศิษย์ถึงอาวุธมหาประลัย ท่านเรียกว่า ลูกกรดที่มีอานุภาพร้ายแรง หากตกลงมาคนจะตายกันเป็นใบไม้ร่วง เมืองทั้งเมืองจะราบเป็นหน้ากลอง คำพยากรณ์นั้นตรงกับเหตุการณ์การทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิอย่างแม่นยำ ท่านและคณะศิษย์ได้ใช้วิชาธรรมกาย ช่วยบรรเทาความรุนแรงของสถานการณ์โลกในระดับนามธรรม แม้เราจะมองไม่เห็นการต่อสู้ในมิตินั้น แต่ผลลัพธ์คือประเทศไทยรอดพ้นจากความเสียหายหนักหนาสาหัสมาได้ราวปาฏิหาริย์ ตอนที่ 14 โอสถทิพย์แห่งการรักษา เมื่อสงครามสงบ วัดปากน้ำกลายเป็นที่พึ่งของคนป่วย การแก้โรคด้วยวิชาธรรมกาย เป็นที่โจจันไปทั่วคนทั่วไป ผู้ป่วยที่หมดหวังจากแผนปัจจุบันต่างมุ่งหน้ามาหาหลวงพ่อ ท่านใช้วิธีตรวจดูความผิดปกติในกายละเอียด แก้ไขจุดที่มืดบอดให้สว่างไสว และสอนให้ผู้ป่วยทำสมาธิรักษาใจตัวเอง มีกรณีศึกษามากมายของคนที่เป็นอัมพาตแล้วกลับมาเดินได้ หรือคนที่เป็นโรคร้ายแล้วหายขาด เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ลอยๆ แต่เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตที่แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างใจกับกายว่า เมื่อใจใสกายก็สะอาด เมื่อใจหยุดโรคภัยก็หยุดเบียดเบียน ตอนที่ 15 มรดกนิรันดร์หยุดเป็นตัวสำเร็จ การเดินทางของเราดำเนินมาถึงบทสุดท้าย เมื่อสังขารของหลวงปู่สดร่วงโรยไปตามกาลเวลา ท่านได้ละสังขารลงอย่างสงบ ทิ้งสรีระที่ไม่เน่าเปื่อยไว้ให้ลูกหลานได้กราบไหว้ แต่มรดกที่ล้ำค่าที่สุด ไม่ใช่ร่างทอง ไม่ใช่วัตถุมงคล แต่คือคำสอนสั้นๆ ที่เป็นกุญแจไขจักรวาล หยุดเป็นตัวสำเร็จ คำว่าหยุดคือบทสรุปของทุกสิ่ง หยุดความโลภ หยุดความโกรธ หยุดความหลง และหยุดใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย นี่คือวิธีเดียวที่จะพาเราพ้นจากความทุกข์ และเข้าถึงความสุขที่แท้จริงที่อยู่ในตัวเราทุกคน เรื่องราวของหลวงปู่สดและวิชาธรรมกาย คือการเปิดแฟ้มลับโลกวิญญาณ ที่ทำให้เราตระหนักว่า มนุษย์เรามีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ ขอเพียงแค่เรากล้าที่จะหยุด เราก็จะค้นพบคำตอบของชีวิต สำหรับซีรีส์นี้ ขอลากันไปด้วยความสว่างไสว ขอให้ทุกท่านพบกับความหยุดนิ่งที่กลางใจ สวัสดีครับ